นายกรัฐมนตรีนำจุดเทียนถวายพระพรวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่เวทีใหญ่ท้องสนามหลวงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วย นางนราพรจันทร์โอชาภริยาเป็นประธานในพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกาประธานวุฒิสภาประธานองค์กรอิสระและคู่สมรสคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทหารตำรวจและภาคประชาชนเข้าร่วมในพิธีเมื่อนายกรัฐมนตรีและภริยาถึงบริเวณพิธีท้องสนามหลวงขึ้นสู่เวทีนายกรัฐมนตรีถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกาวางพุ่มทองและพานพุ่มเงินนายกรัฐมนตรีถวายธูปเทียนแพเปิดกรวยกระทงดอกไม้ก่อนจุดเทียนมหามงคล จากนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลและกล่าวนำผู้เข้าร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคลความว่าขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าทั้งที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้และที่อยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศตลอดจนทั่วโลกมีความปลื้มปีติเป็นล้นพ้นที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างประจักษ์แจ้งในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่ตลอดระยะเวลาอันยาวนานหลายทศวรรษใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่ปวงประชาและสร้างความมั่นคงแก่ประเทศ ทรงค้นคิดและพัฒนาโครงการต่างๆนับเป็นอเนกประการซึ่งครอบคลุมการพัฒนาทั่วทุกด้านทั้งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูงานศิลปะพื้นบ้าน และงานหัตถศิลป์อันงดงามหลากหลายสาขาล้วนก่อให้เกิดคุณประโยชน์ต่ออาณาราษฎรและประเทศชาตินับแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน พระปรีชาสามารถ และน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาอาทรทั้งพระราชจริยวัตรอันงดงามยิ่งนี้ได้ประทับแนบแน่นอยู่ในดวงใจของพสกนิกรไทยโดยถ้วนทั่ว วันแม่แห่งชาติวันที่ สิบสอง สิงหาคมจึงมีความสำคัญยิ่งต่อชาวไทยทุกคนที่จะได้ร่วมกันแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ทรงเป็นประดุจแม่แห่ง แผ่นดินและเป็นศูนย์รวมดวงใจของปวงชนชาวไทยทั้งชาติในสุภวารมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพสกนิกรทั้งหลายถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล และพระสยามเทวาธิราชโปรดดลบันดาลประทานพรให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญพระสุขภาพพลานามัยแข็งแรงปราศจากโรคาพาธและภัยพานทั้งปวงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าพสกนิกรตราบกาลนานเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ จบแล้วดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีนายกรัฐมนตรีและภริยารับมอบโคมเทียนผู้ร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลนายกรัฐมนตรีนำร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยจากนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวนำทรงพระเจริญ สามครั้งเป็นอันเสร็จพิธี